สวัสดีครับ สอนการใช้งานเบื้องต้นนะฮะวันนี้ตัวนี้เป็น Rollei 35 นะครับ ตัวนี้เป็นสีดำนะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับ รุ่นนี้นะครับต้องบอกก่อนนะครับ พวก Rollei 35 ทั้งหลายนะฮะทุกซีรีส์นะครับ ในมุมมองส่วนตัวนะ ผมว่ามันไม่เหมาะกับคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นกล้องฟิล์มนะฮะมันเป็นกล้องแบบ viewfinder นะเป็นกล้องกะระยะ นะครับ ถ้าให้แนะนำนะครับ คนที่เล่นรุ่นเนี้ยต้องมีความรู้หรือว่า เล่นกล้องฟิล์มเนี่ยมาระดับหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยอาจจะต้องฝึกฝนกันหน่อยนะครับ เพราะว่าช่วงแรกเนี่ยอาจจะงงๆนะครับ กับการตั้งค่า F ตั้งค่า speed การหมุนโฟกัสอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก่อนอื่นก็มาดูเลนส์ก่อน เลนส์เนี่ยก็ระยะ 40 นะครับ f 35 นะ เป็นเลนส์ของ Rollei นะครับ เลนส์ก็สวยใสนะครับนี่ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมทำการ CLA มาแล้วนะครับ หรือว่าการทำความสะอาดล้างระบบทุกอย่างนะครับหยอดน้ำมันหยอดมันเฟืองอะไรนู่นนี่นั่นนะครับทำความสะอาดเลนนะครับทำความสะอาดมาหมดทุกอย่างนะครับ มาดูฝั่งนี้มาเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนนะครับ ฝั่งนี้จะเห็นว่ามันมีเขียนว่า 500 นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือค่า speed shutter นะครับ สูงสุดเนี่ยคือ 500 นะครับ วิธีการตั้งก็คือหมุนนะครับ หมุนตรงนี้ ต่ำสุดก็คือ 2 นะครับ นี่2มันก็จะช้านะฮะ เห็นไหมนี่คือ 2 นะครับ แล้วก็ B นะครับ ประมาณนี้คร่าวๆนะครับวิธีการตั้งก็หมุนเอานะครับ ไม่ยาก แล้วก็ตรงนี้ด้านในเนี่ยจะเห็นว่ามีเขียนว่า color นะครับ แล้วก็มี color เป็นรูปหลอดไฟนู่นนี่นั่นนะฮะ ตรงนี้มันเอาไว้ตั้งกันลืมเฉยๆนะ จะตั้งหรือไม่ตั้งก็ได้นะครับ เนี่ยจะเห็นว่าเนี่ยที่มันเขียนว่า color แล้วก็เป็นรูปพระอาทิตย์เนี่ย อันนี้คือรูปพระอาทิตย์นะ คือมันเอาไว้ตั้งกันลืมนะครับ ว่าเรากำลังใส่ฟิล์มอะไรนะครับ ว่าเป็นพระอาทิตย์ก็คือใส่ฟิล์ม ISO ต่ำๆ อย่างเช่น ISO 100 200 อะไรเงี้ย แล้วก็หมุนเข็มลูกศรเนี่ย มาย้ายมาฝั่งนี้แค่นั้นเอง นะฮะ แต่ส่วนตัวนะผมว่ามันไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่นะจะตั้งหรือไม่ตั้งก็ได้นะ มันไม่ได้มีผลอะไรนะครับ ถ้า จะตั้งเนี่ยก็แค่หมุนนะครับ เนี่ยหมุนได้นะครับ ประมาณนี้ ก็จิกเอาเล็บจิกตรงร่องๆนี้นะครับ ก็หมุนแค่นั้นเอง ถัดมามาดูด้านในก่อน ด้านในเนี่ย เห็นไหมมันจะมีตัวเลขเยอะๆเนี่ย ตรงนี้คือค่า ISO นะครับ จะเห็นว่า มันจะมีเขียนว่า ASA นะฮะ เห็นไหมด้านล่างนี้นะ ตรงนี้คือค่า ISO นะครับ สมมติว่าเราใส่ฟิล์ม ISO 200 เนี่ย เราก็หมุนนะครับ หมุนไปที่ 200 แบบนี้ ใส่ฟิล์ม ISO 800 ก็หมุนไปที่ 800 นะครับ แบบนี้นะฮะ ก็ไม่ยากนะครับ โอเค แล้วก็ มีคนถามนะครับว่า ถ้าสมมุติว่าผมใส่ฟิล์ม ISO 160 เนี่ย อย่างเช่นมอท่า 160 นะ จะตั้ง ISO ยังไงนะครับ ก็นี่นะฮะ มันไม่มี 160 นะ เห็นไหม จะเห็นว่ามันมี 100 กับ 200 นะครับ มันมีคลิกระหว่าง ระหว่าง100กับ200นะครับเราคลิกไปเนี่ยแบบนี้นะฮะ ก็คือ160นะครับครึ่งหนึ่งนะเห็นไหม ประมาณนี้ คร่าวๆนะครับถัดมานะฮะด้านบนนี้ก็คือค่า f นะครับหรือว่ารูรับแสงนะก็กว้างสุดก็คือ 3.5 นะครับวิธีการตั้งเนี่ยก็คือ กดตรงนี้ เห็นไหม กดให้มันยุบเข้าไปนะครับกดค้างไว้นะ แล้วมันก็จะหมุนได้นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูด้านบนนะ กดอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ จะตั้งค่า f ไม่ต้องกดตรงนี้ทุกครั้งนะครับ กดเข้าไปแล้วก็หมุน แคบสุดเนี่ยคือ22นะครับ22เนี่ยผมว่าค่อนข้างแคบพอสมควรนะเหมาะสำหรับต้องการความคมชัดทั้งภาพนะครับ6เนี่ย16 11 8เนี่ยก็เอาไว้ถ่ายวิวถ่าย street นะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมชอบใช้ F16 นะF16 F11 เนี่ย F16 กับ F11 เนี่ย ผมจะชอบใช้นะเอาไว้ถ่ายแบบ street นะครับสนุกสนุกนะฮะ ก็ไม่ต้องแบบโฟกัสอะไรมากนะครับ ถ้าต้องการถ่ายพวกคนก็ 5.6 นะครับ 3.5 ถึง 5.6 นะ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมว่า F4 เนี่ยกำลังดีนะครับกำลังดีนะ สำหรับถ่ายคนนะถัดมามาดูวิธีการเอาเลนส์ออกนะครับ เนี่ยเห็นไหมเลนส์มันจะเข้าไปอยู่นะวิธีการเอาออกก็คือดึงมันออกมานะฮะ ดึงให้สุดนะครับแล้วก็หมุนไปทางขวานะครับให้สุดแบบนี้ก็หมุนทางขวานี่เพื่อเป็นการล็อกนะครับล็อกเลนส์นะ วิธีการเก็บนะฮะ ก็คือขึ้นชัตเตอร์ก่อนหนึ่งครั้งนะครับ ขึ้นชัตเตอร์หนึ่งครั้งนะฮะกดตรงนี้ นี่นะครับกดตรงนี้นะครับ กดค้างไว้นะครับแล้วก็หมุนซ้ายนะฮะ แล้วก็ดันเลนส์กลับเข้าไปนะครับแล้วก็ปล่อย แบบนี้ วิธีการเอาเลนส์ออกก็ดึงออกมา ให้สุดนะฮะแล้วก็หมุนขวามาดูการใส่ฟิล์มนะครับใส่ฟิล์มก็เปิดห้องฟิล์มตรงนี้ นะฮะ เปิดห้องฟิล์มตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงตัวฝาออกมานะครับ แบบนี้นะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับมีวัดแสงนะวัดแสงก็ เปิดตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นะ ตรงนี้มันจะเห็นว่ามันเขียนว่าไกด์มันเป็น guideline นะครับ guideline ถ่านนะครับ เห็นว่ามันเขียนว่า PX 625นะครับอันนี้คือเบอร์ถ่านของมันนะครับ original นะฮะ แต่ปัจจุบันเนี่ยมันค่อนข้างหายากนะไอตัว PX 625เนี่ยก็ใช้เป็น LR44 แทนได้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะวิธีการเปิดก็ใช้เหรียญบาทนะครับ ก็หมุนนะครับมันจะมีร่องอยู่นะก็หมุน เปิดนะครับ หมุนซ้ายเพื่อเป็นการเปิดนะครับคือเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับว่าถ่านเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงนะฮะโอเค เรียบร้อย มาดูถ่านนะครับ นี่หน้าตาถ่านเนี่ยทรงของ PX625 เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือถ่าน LR44 นะฮะนี่เบอร์มันก็จะเขียนว่า LR44 นะตรงนี้นะครับ อันนี้มาหาซื้อไม่ยากนะครับ ถ้าซื้อแบบตาม Lazada เนี่ยก็ หรือว่า Shopee นะก็อยู่ประมาณแผงนึงเนี่ยก็น่าจะประมาณ80 บาทนะครับแผงนึงก็น่าจะประมาณ10 ก้อนนะครับก็ใส่อันนี้ลงไปนะครับ จะใส่เป็นตัวนี้แบบเพียวๆก็ได้นะครับแล้วก็อันนี้นะฮะเป็นตัวแปลงถ่านนะครับแปลงจาก LR14 44 เนี่ยให้ทรงมันเป็นเหมือน PX625 นะฮะจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะอันนี้แล้วแต่นะครับ อันนี้นะก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือตัวแปลงนะก็หาซื้อได้ไม่ยากนะครับใน Shopee ก็มีนะครับน่าจะอันละ100นึงนะฮะ บางร้านก็80นะครับลองหาดูนะครับ อันนี้ผมซื้อมาค่อนข้างนานพอสมควรนะครับเอาไว้ใช้นะครับ ไว้ใช้ส่วนตัวนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะวิธีการใส่ก็อันนี้คือด้านบวกนะครับ นี่ก็ใส่เข้าไป ใส่มันตรงนะฮะแล้วก็มาดูตรงนี้ จะเห็นว่าเนี่ยมันเขียนว่าบวกเนี่ยเอาไว้ด้านล่างนะครับก็ใส่เข้าไป อันนี้เป็นใส่ถ่านให้ดูนะใส่ดูเฉยๆนะครับ เดี๋ยวกล้องตัวนี้เดี๋ยวผมก็จะแถมถ่าน LR44 ไปให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะใส่ไปให้พร้อมเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะฮะแล้วก็ตอนใส่เข้าไปเนี่ยระวังอย่าให้มันแบบปีนเกลียวนะก็หมุน อย่าให้มันปีนเกลียวนะครับก็ค่อยๆหมุนให้มันตรงร่องแค่นั้นเอง ไม่ยากนะครับประมาณนี้ คร่าวๆนะครับประมาณนี้หมุนให้แน่นนะให้มันสนิทนะครับเสร็จแล้วใส่ฟิล์มก็เปิดตรงนี้ออก ใส่ฟิล์มอันนี้คือฟิล์มนะครับ นี่คือฟิล์ม test นะใส่เข้าไป ใส่ฟิล์มก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับก็เอาหางฟิล์มเนี่ยมาใส่ฝั่งนี้ ใส่เข้าไปในร่องนะครับ ไปในร่องแบบนี้ เสร็จแล้วก็ขึ้นฟิล์มช่วยหน่อยนะครับ ขึ้นฟิล์มช่วยนะฮะ ให้มันล็อกแบบนี้ นะฮะ นี่นะครับ เสร็จแล้วก็ปิดตรงนี้ เสร็จแล้วก็ เอาฝาเนี่ยกลับใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แบบนี้นะฮะใส่ให้มันตรงนะครับใส่มันตรงล็อกนะครับ ปิดให้มันแน่นสนิทนะครับแล้วก็ปิดล็อกมัน เสร็จแล้วก็มาดูตรงนี้ตรงนี้มันคือนับฟิล์มนะจะเห็นว่ามีลูกศรสีแดงแล้วก็มีเลข1นะครับก็ขึ้นฟิล์มนะครับขึ้นไปเรื่อยนะครับจนกว่าเป็นเลข1นะครับ ขึ้นไป นี่เป็นเลข1นะครับ เห็นไหม อันนี้ก็คือภาพที่1ครับ ก็พร้อมใช้งานนะครับ กดชัตเตอร์นะฮะ ตรงนี้ปึ๊บ ขึ้นฟิล์ม นะครับ ดันให้สุดนะครับ กดชัตเตอร์ปึ๊บ ขึ้นฟิล์มนะฮะ ดันให้สุด กดชัตเตอร์ปึ๊บ ขึ้นฟิล์มตรงนี้นะฮะ ขึ้นให้สุดนะครับ นี่ นี่เป็นภาพที่3นะครับ นี่ภาพที่4นะครับ ก็ประมาณนี้ไม่ยากนะครับ โอเค ถัดมาเดี๋ยวมาดูตัววัดแสงนะครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่ในห้องครัวนะครับ ก็ แสงค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ เดี๋ยวผมจะตั้ง ISO เนี่ยไปที่200นะครับ ตั้งไปที่200นะ มาดูตัววัดแสงนะครับ วิธีการใช้ก็ไม่ยากนะครับ ก็แค่ให้เข็มเนี่ย ให้เข็มตรงเนี้ย เห็นเข็มสีขาวกับสีส้มใช่ไหม ให้มันใกล้เคียงกันหรือว่าซ้อนทับกันแค่นั้นเอง วิธีการก็ถ้าสมมติว่าเราต้องการใช้ f 5.6 นะครับ เห็นไหมสังเกตนะครับ เข็มว่าเข็มเนี่ยมันยังไม่ทับกันนะครับ ให้เราหมุนค่า speed ครับฝั่งนี้นะ หมุนฝั่งนี้ หมุนปุ๊บนี่ เห็นไหมเข็มมันก็จะหมุนทับกันนะครับ ก็คือ speed 500นะครับ เข็มมันก็จะทับกัน ก็แค่ให้เข็มมันทับกันแค่นั้นเองนะครับ ก็ไม่ยากนะครับตัวนี้ สมมุติว่าเราต้องการ ใช้ F8 นะครับ หมุนไปที่ F8 นะครับ F11 นะ สมมตินะ นี่คือการสมมุตินะครับ จะเห็นว่าเนี่ยเข็มสีขาวเนี่ย มันก็จะไม่ทับกันนะครับ ให้เราหมุนค่า speed นะครับ ฝั่งนี้ หมุน เนี่ย ให้มันทับกันแค่นั้นเองง่ายๆนะครับเนี่ย อันนี้ก็คือ speed 125นะครับ หรือว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่มีถ่านเนี่ย เราก็ใช้แอปในมือถือก็ได้นะครับ หรือว่ากดซันนี่16ก็ได้นะ โอเค เดี๋ยว จะกอฟิล์มกลับให้ดูนะครับ ก็ ขึ้นฟิล์มกดชัตเตอร์นะครับ กอฟิล์มกลับก็ไม่ยากนะครับ ถ้าสมมุติว่า ถ่ายครบ36รูปเนี่ย หรือว่าหมดม้วนนะ ตัวก้ามปูตรงเนี้ย มันจะตึงนะครับ อย่าไปฝืนดึงนะ ถ้าฝืนดึงเนี่ยฟิล์มมันอาจจะขาดได้นะฮะ โอเค วิธีการกอฟิล์มก็นี่จะเห็นว่ามีตัว R ตรงนี้ ก็ดันขึ้นไป ดันขึ้นไปนะฮะ ให้สุดนะ แล้วก็ยก ตัวนี้ขึ้นมา จะเห็นว่ามีลูกศรอยู่ตรงนี้นะครับ ก็หมุนตามลูกศรนะ หมุนไปเรื่อยนะครับ หมุนไปจนกว่ามันจะฟรีนะ อ่ะเรียบร้อย เสร็จละ อันนี้ก็เอาเก็บที่เดิม เปิดห้องฟิล์มตรงนี้ แล้วเหมือนเดิม เปิดฝาออกนะฮะ เสร็จแล้วก็เอาฟิล์มออกมานะฮะ ฟิล์มเนี่ยมันก็จะเข้าไปอยู่ในกะนี้นะฮะ ฟิล์มเนี่ยก็เอาไปให้ที่ร้านล้างสแกนนะครับ แค่นี้เอง อันนี้ก็ปิดฝา ปิดก็ปิดเหมือนเดิม เสร็จก็ล็อกให้แน่น แบบนี้ นะ ทีนี้มาดูวิธีการเก็บเลนนะ เก็บเลนก็อย่างที่บอกนะครับก็ขึ้นฟิล์มก่อน เอานี้ลงด้วยนะครับเอานี้ลง เก็บเลนก็ ขึ้นชัตเตอร์ก่อนหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ กดตรงนี้นะฮะ กดแล้วก็หมุน ซ้าย ก็เอาเลนเข้าไป ก็ปล่อยแค่นี้เอง โอเควันนี้ก็มีเท่านี้นะครับมีอะไรก็ทักเข้ามาพูดคุยสอบถามก็ได้นะฮะแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครสนใจกล้องฟิล์มก็เข้าไปดูใน IG นะ แล้วก็ใครมีอะไรสงสัยก็ทักเข้ามาใน inbox ก็ได้นะครับ โอเคฮะขอบคุณครับ